ค่ะกลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการสายตรงลูกทุ่งนะคะ ยังอยู่กับเก๋และ
ค่ะ เกรซค่ะ
อืมเกรซกับเก๋นะคะ
อืม
เก๋กับเกรซสองสาวค่ะอยู่ด้วยกันนะคะ เป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เลยนะคะ
ค่ะ
บ่ายสองโมงไปจนถึงบ่ายสามโมง
ใช่
นะคะ แบบนี้เนี่ยวันนี้นะคะหลากหลายเรื่องราวที่เราเอามาอัปเดตกันนะคะ ก็ติดตามกันได้ รวมถึงข่าวนี้โอ้โหต้องบอกว่าใครที่ไม่พูดถึงข่าวนี้ค่อนข้างจะเชยเลยทีเดียว เพราะว่านาทีนี้เนี่ย ศิลปินคนนี้เธอฮอตฮอตฮอตมาก ๆ เลยค่ะน้องเกรซ
อ๋อ คิวทองเรียกว่าคิวนี่แบบว่าแน่นเอียด
คิวทอง จะเป็นคิวเพชรแล้วจะต้องขึ้นอันดับอันดับเพชรแล้วนะคะ
อ่ะ ค่ะ
หลายคนบอกแหมถ้าเป็นคิวทองนี่น่าจะเป็นพวกนักร้องลูกทุ่งหรือเปล่า ศิลปินแบบว่าเต้นเก่งหรือเปล่าอ่า
อ่า
แต่เธอคนนี้ค่ะ เธอคนนี้พลิกหน้าประวัติศาสตร์ของศิลปินคิวทองไปเลย เพราะว่าเรื่องเต้น ก็ไม่เท่าไหร่นะอ่า
อ่า
เรื่องอายุ ก็ไม่ได้อยู่ในวัยวัยรุ่นแล้วนะ <laughs> แต่เธอนะคะยังคิวทองคิวแน่นอยู่ได้ตลอดเลยค่ะเดี๋ยวเรามาคุยกับเธอกันนะคะ
ค่ะ
ขอต้อนรับนะคะ คุณแม่ขวัญจิตศรีประจันค่ะ
ค่ะสวัสดีนะ
คุณแม่
คุณ
คะ
สวัสดีค่
แม่ค่ะสวัสดีค่ะ
ลูกเก๋ลูกเกรซ
ะ ค่ะ
แล้วก็ฝากสวัสดีแฟนทั้งหลายๆรุ่น <laughs>
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ทั้งวัยรุ่นแรกวัยรุ่นกลางวัยรุ่นปัจจุบัน
ค่ะ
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 ค่ะ คุณแม่ขวัญจิตเนี่ยนะคะก็เป็นศิลปินแห่งชาติสาขาเพลงพื้นบ้านแล้วก็เพลงอีแซว
อืม
นะคะ ซึ่งจัดว่าเป็นศิลปินแห่งชาติที่ โอ้โห งานเนี่ยต้องจองกันข้ามปีเลยใช่ไหมคะคุณแม่คะ
อ่ามันก็เป็นบางบางส่วนนะคะเทศกาลก็อาจจะต้องเป็นประมาณนั้นแล้วก็
ค่ะ
งานแม่ไม่ค่อยเป็นคิวเป็นอะไรหรอกลูกมันเป็นงานที่เราก็เต็มใจก็เลยก็ก็สนุกไปกับเขาได้วันๆแล้วก็มีลูกๆหลานๆเขาจ้างไปร้องเพลงบ้าง
ค่ะเป็นเพราะความ แม่ขาวันวันหนึ่งนี่เอาแบบคิวคิวแน่นสุดของแม่เนี่ย วันหนึ่งนี่มีวิ่งรอกงานไหมคะ
เขาจะมีบ้างเอ่อถ้ามันไกลกันมากเนี่ยก็ไม่กล้าวิ่งเหมือนกันเดี๋ยวนี้รถมาก
ค่ะ
กลัวว่าอ่าอันตรายมันเยอะแต่ถ้าหากว่ามันอยู่ในละแวกร้อยกิโลหรืออะไรประมาณนี้ก็บางทีมีสองสามก็แล้วแต่
ค่ะ เยอะมาก
คุณแม่คะ
ค่ะ
แล้วอย่างนี้คุณแม่แบบว่ามีเวลาพักผ่อนและดูแลตัวเองยังไงบ้างคะคือคิวแน่นมากขนาดเนี้ยคุณแม่มีวิธีดูแลตัวเองยังไงบ้างอะคะ
อ่ามันก็จะมีเนาะคือว่า เอ่อในรถส่วนหนึ่งที่เราได้พักผ่อนถ้าไม่อ่านหนังสือ
ค่ะ
แล้วก็ที่บ้านก็จะเป็นที่เงียบเงียบสบายสบายคือกลับถึงบ้านแล้วก็คือคือเป็นส่วนของเราแล้วเขาพักผ่อนเหมือนทั่วๆไปแต่ว่าแม่ไม่ดื่มไม่ดิ้งอะไรกับเขามันก็
อืมค่ะ
อื
เลยเวลาตรงนั้นน่ะก็สวดมนต์จบมั่งไม่จบมั่งก็หลับก็ก็คิดว่าวันหนึ่งสี่ห้าชั่วโมงเพียงพอถ้ามากกว่านี้แล้วรู้สึกว่ามันไม่ค่อยสบายนะ
ม ค่ะ อ
ถ้าบางทีเออวันนี้จะนอนยาวก็รู้สึกครั่นเนื้อครั่นตัวไปเลยหรือว่าเราจะไม่เคยด้วยเพราะว่าในชีวิตมันก็ต้องเดิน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 อะไรเงี้ยนะมันมันมันไม่ค่อยจะได้พักผ่อนแบบอย่างนั้น
ื ม ค่ะ ค่ะ อืม ใช
แล้วก็รู้สึกอยู่ไม่ได้ถ้าจะต้องถ้าต้องอยู่ว่างๆโดยอะไรนะรู้สึกเหมือนมันรำคาญนะ
่ ค่ะ
<laughs> ก็มันจะเป็นที่นิสัยคนบ้านนอกเนาะ
อืม
อาจจะเป็นอย่างนี้ค่ะ
เป็น เป็นคนขยันก็อย่างเงี้ย ตอนนี้นะคะ คุณแม่เนี่ย น้องเกรซรู้ไหม มีทั้งงานโชว์เพลง งานทำขวัญนาคนะคะ
ค่ะ
งานเป็นอาจารย์สอนร้องเพลงแหล่
อ
แล้วก็แม่ไม้มวยไทย
ืม
เอ่อ แม่ไม้เพลงไทย แหม จะให้คุณแม่ไปสอนแม่ไม้มวยไทย
แล้วมวยไทยด้วยไม่ไหวนะ
<laughs> ขออภัยค่ะ แม่ไม้เพลงไทยด้วย
ค่ะ
อ๋อ คุณแม่เนี่ย จริงๆแล้วต้องเรียกว่าด็อกเตอร์ใช่ไหมคะ
เออก็ไม่ค่อยกล้าบอกใครหรอกนะแต่ก็
ค่ะ
เพราะว่าคุณแม่เนี่ยได้รับนะคะ
ถือว่าเป็น
ปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาวิชาสังคมวิทยาและก็มนุษยวิทยาจากมราม
ค่ะ
ตั้งแต่ปี ห้าหนึ่ง ก็จริงๆแล้วเนี่ยเป็นด็อกเตอร์แล้วแต่คุณแม่มักจะไม่ค่อยบอกใคร
เป็นด็อกเตอร์แล้ว
ไม่ให้ใครใช้คำนำหน้าว่าด็อกเตอร์อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะคุณแม่
แต่ที่จริงถ้าเรานึกถึงสถาบันนะเราก็อยากให้เขาเรียกคำนี้เพราะว่าเราได้มาโดยที่ทางสถาบันก็เต็มใจทุกฝ่ายแต่ว่าก็เกรงๆอ่ะเพราะบางทีบางคนเขาถือมันก็ไม่ได้เรียนแล้วมันอะไรเงี้ยกลัวเขาจะมามาสะกิดใจเขาแล้วเราก็คนโวยวาย
อืม อื
ก็เลยว่าเอาเอาง่ายๆก็เรียกยังไงก็อย่างนั้นแต่ว่า
ม ค่ะ
ภูมิใจนะภูมิใจในสถาบันที่ผลิตเอ่อนิสิตนักศึกษามาเป็นบัณฑิตมากมายแล้วก็เป็นผู้นำอะไรเยอะแยะทุกสาขา
ค่ะ อืม ค่ะ
ก็ได้แต่ชื่นชมของตัวเองแล้วก็กราบไหว้พ่อขุนรามว่าอย่างน้อยลูกก็ได้เป็นลูกพ่อโดยที่ว่าไม่ได้เดินทางหาพ่อมาก่อนก็ชื่นชมของของชื่นชมในในชื่อของพ่อขุนรามคำแหง
อืม
ค่ะ ถามถึงงานละครมั่งดีไหม
ได้ข่าวว่าตอนนี้มีทั้งภาพยนตร์มีละครนี่คือแบบว่า
อืม ภาพยนตร์ก็เพิ่งเพิ่งจะเข้าฉายกันไปเมื่อปลายปีที่แล้ว
ตามมาติดๆเพิ่งจะเข้าฉายไปนะคะ
สามสิบเอ็ด
ค่ะ
ธันวาพอดีเลยนะคะ
ค่ะ
อื ม แบบ
ก็เป็นนางเอกนะบอก
เป็นนางเอก
อ่าเป็น
เขาเลยนะ
ด้วยเหรอ
นางเอกด้วย
คะ
คะอุ้ยกรี๊ด
อ่ะ เป็นไงล่ะ
แต่แต่พ่อแดนเขาไม่เรียกนางเอกอะ
ค่ะ
เรียกก็บอกนางโอ่งอย่างเงี้ย
ว้าย
อ่ายังยังจะขัดใจกับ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 ผู้จัดการเนี่ย
ค่ะค่ะ
กับกับฝ่ายสร้างเนี่ยไม่ดีเลยเรียกนางโอ่งเลย
<laughs> ช่วงนี้ก็จะเห็นงานของคุณแม่นี่ค่อนข้างเยอะนะ
ค่ะ
ทั้งทางจอทีวีด้วยนะคะ
ค่ะ
ทั้งภาพยนตร์ด้วยนะคะ
ค่ะ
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 ล่าสุดนี้ละครทางช่องฟรีทีวีช่องหนึ่งเพลงรักเพลงลำอืมอันนี้
ใช่ค่ะ
อืม
คุณแม่ก็ไปเล่นด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะก็เป็นนางเอกอีกแหละ
ก็เป็นนางเอกอีกแล้วนะคะ <laughs> ค่ะ
เป็นนางเอกทุกเรื่อง
ค่ะ
นะคะเออแล้วช่วงนี้
ก็ได้ไปเฮฮากับลูกหลานแล้วก็เอ่อในเรื่องเพลงรักเพลงลำเนี่ยมันใกล้ตัวเพราะว่าจะต้องเป็นคนที่จะต้องแนะนำสอนในเพลงพื้นเมืองอะไรเหล่านี้มันก็เลยเป็นเป็นทางที่เราสะดวกสบายก็ต้องขอบคุณทางดาราวิดีโอขอบคุณช่องเจ็ดขอบคุณช่องอะไรอีกนะเรียกไม่เป็นนะที่หนูเรียกเมื่อกี้เรียกไม่ถูก
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ก็ขอบคุณหลายๆฝ่ายเนาะที่ก็แบบให้คุณแม่ได้ไปเล่นนะ
ค่ะ
แล้ว
ค่ะ
ค่ะ
เราก็จะติดตามผลงานคุณแม่ไปเรื่อยๆ
ค่ะ
คุณแม่ค่ะท้ายสุดนี้อยากให้คุณแม่ช่วยอวยพรปีใหม่เนาะให้กับคุณผู้
อวยพรปีใหม่
ค่ะ
ชมแล้วก็แฟนๆนะคะที่ติดตามชมผลงานของคุณแม่กันสักนิดนึงค่ะ
ค่ะค่ะ ปีเก่าจะไปแล้วไปแล้วเนาะปี
อะไร
<laughs> ไป
เก่าไป
ค่ะ
แล้ว
แล้วนะ
ค่ะ
เรามารับหน้าปีใหม่ มอมาก็ไป พอแพ้ ก็มาสิ่งใดเก่าๆไม่ดีฝากไปกับปีมอมา ปีแพะ ซึ่งมาก็ขอให้พา สิ่งดีไม่ใช่อย่างผู้ที่ถูกจับไปใครๆก็เรียกว่าแพะอันนั้นแหละไม่ใช่เรามันเป็นเขาเสียนี่ปีแพะมงคลให้ปวงชนโชคดีผู้เฒ่าผู้แก่ก็ขอให้มีซึ่งสุขภลานามัยคนหนุ่มคนสาวก็ขอให้ก้าวไปเป็นผู้นำวัยรุ่นให้งดงามกันไปตามวิสัยไทยที่กำลังเรียนกำลังศึกษาก็ให้ปัญญาแจ่มใสนะวัยรุ่นใหม่ใหม่สิบเอ็ดสิบสองปีก็ขอให้สวยให้ใสก็ให้เป็นไทยแท้แท้อย่าแก่ลมแก่แดดนะกันไปเลยนอนนี้ปีเก่าได้ผ่านไป ปีใหม่ให้อยู่ดี ขอให้ร่ำรวยเป็นมหาเศรษฐี แล้วแถมแม่ขวัญจิตมี ด้วยอีกคน
โอ้ยขอบพระคุณค่ะ
ค่ะ
โอ้
ค่ะก็
ขอบพระคุณมากเลย
ขอให้หนู
ขอบคุณมาก
นะคะคุณแม
สองคนก็
ค่ะคุณแม่
่
ร่ำรวยแล้วก็โด่งดังนะคะหนูเก๋หนูเกรซ
โอ้ขอบพระคุณคุณแม่ก็ขอให้ปีนี้คุณแม่มีผลงานออกมาให้เราได้ชื่นชมกันอีกเยอะๆนะค
โอ้ยขอบคุณอีกค่ะ
ค่ะ
ะ
ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอให้คุณแม่สุขภาพแข็งแรงด้วยนะคะคุณแม่
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่
ขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ะ ค่ะ เสียงสดๆนะคะ สายสดๆเลยจากคุณแม่ขวัญจิตศรีประจัน
ค่ะ
นะ จะไม่ใช่ตัวจริงเด็ดขาดถ้าหากว่าไม่ได้ยินเสียงเพลงพื้นเมืองจากคุณแม่
ใช
วัน่นี้นะคะ ให้อวยพรปีใหม่ก็แหล่เป็นเพลงพื้นเมืองเลยนะคะน่ารักจริงๆใช่
ด้นสดด้วยมั้งคะใช่เก่งมากเก่งจริง
เนาะ นี่แหละถึงบอกว่าตำแหน่งด็อกเตอร์เนี่ยคู่ควรแล้ว เหมาะสมแล้วนะคะ
ค่ะ
ด็อกเตอร์ขวัญจิตศรีประจัน
ค่ะ
<laughs> เอาละค่ะ เบรกนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะพักกันสักครู่หนึ่ง ส่วนช่วงหน้าค่ะติดตามนะคะ เรามีบันทึกการแสดงสดนะคะของคุณลูกแพรอุไรพรนะคะ มาให้ฟังกันด้วย แต่ว่าจะเป็นเพลงอะไรที่ไหนนะคะ ช่วงหน้าติดตามกันค่ะ
ค่ะ
มาฟังเพลงบรรเลงแววแวว แม่เพลงที่แซวจะมาร้องให้แฟนฟัง ลูกทุ่ง เอฟเอ็ม ละมากันเต็ม กำลัง ฉันดีใจแทนลูกทุ่งใหม่จังฉันดีใจแทนลูกทุ่งใหม่จังที่แฟนๆมานั่งเป็นกำลังใจ รุ่นเราคราวชรา เป็นรุ่นแม่ก็ยังมีความหมายเขายังชวนมาร่วมรายการใหญ่ก็สุขตาสุขใจที่ได้มาพบแฟน ดีใจกันนักหนา ที่ปวงประชามา กันเนืองแน่น ลูกทุ่งไทยไม่มีอะไรทดแทนจะมีให้แม้ ซึ่งกำลังใจ ก็ตั้งใจทำงานทางร้องเสนอสนองให้กับพี่น้องทั้งหลายคนไทยก็เชียร์ลูกทุ่งไทยได้เบิกบานใจยามเหนื่อยหน่ายทำงาน เหนื่อยกัน นัก ก็มาหยุด พัก ผ่อนกัน ลูกทุ่ง เอฟ เอ็ม จัดงานเพื่อสร้างสรรค์สารฝันสามัคคี เพื่อเฉลิมฉลอง หมายป้องน้องและพี่ ปีนี้เป็นปีที่สุภฤกษ์เอิกกระเริกมงคล ด้วยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรู้กันทั่วทุกแห่งหน พ่อหลวงของปวงชน ท่านครบหกรอบปลอบอุรา ปวงชนชาวไทยทั่วทิศก็ตั้งจิตนะเจตนา ต่อ องค์มหาราชาเฉลิมฉลองปองมิ่งขวัญ เพื่อเทิดพระเกียรติองค์สืบพงเผ่าพันธุ์ เพื่อทรงพระชนยืนนานให้ลูกหลานไทยรื่นรม ชาวไทยทั่วทุกทิศญาติและมิตรสนิทสนม น้อมใจ ถวายบังคมกราบก้มแทบบาทบง ชาวไทยเริ่มเย็นเป็นสุข ถึงความทุกข์มาบางก็คงจะสู้ได้ ไม่ไหลลงจะสู้ไปในพริบตา อย่าเชื่อฟังพระราชดำรัส จะปฏิบัติเหมือนคำสัญญา จะอยู่จะกินยังพอเพียงทา ไม่ต้องมาร้อนรุ่มกลุ้มใจ คุณนะคะ ค่ะ ก้มไม่ค่อยลงติดพุงติดพุง ในวาระอันดีลูกทุ่งก็มีจิตเกษมแจ่มใส ก็หมายถึงซึ่งองค์ทรงชัยปกครองไฟฟ้าประชาชี อยู่ให้นานเท่านานจวบการจะพึงมีพระชนไม่น้อยร้อยกว่าปี เป็นสีให้ชาวไทย นักร้องและทุกอาชีพต่าง active สมความหมายอยู่ใต้บรมร่มโพ ใหญ่ สุขกายใจทั่วหน้ากัน มาพบเพลงอีเต้ากลอนสด ก่อนจะหมดเวลากลับบ้านเลยฝากอวยพรรำพันให้แฟนแฟนทุกท่านสุขใจสุขกายความทุกข์ใดๆไม่มีมีแต่สง่าราศีที่สดใส แล้วคนไทยเราอยู่คู่ไทยฝากลูกทุ่งไทยเอาไว้นานๆขอจบคำร้องลาพี่น้องผู้ฟังทุกท่านอยู่ที่นี่และอยู่ทางบ้านจะอยู่ที่นี่หรืออยู่ทางบ้านแฟนลูกทุ่งทุกท่านสวัสดี
วันนี้เราเลือกบันทึกการแสดงสดของเขามาให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะคะ
จาน้อย ฮึบฮึบฮึบ